จังหวัดนครนายก โรงพยาบาลนครนายก จัดโครงการคัดกรองวัณโรคในกลุ่มเสี่ยงเทศบาลเมืองนครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ที่ลานโดมสวนเฉลิมพระเกียรติ รเก้า เทศบาลเมืองนครนายก นายศุภกิจ ใจสอนสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองวัณโรคในกลุ่มเสี่ยงเทศบาลเมืองนครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีแพทย์หญิงอุบลวรรณ สุตาภิรัตน์ หัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลนครนายก โดยมี อสม.เมืองนครนายก ประชาชนและชาวบ้านในเขตเทศบาลนครนายก ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมในพิธีเปิดและร่วมตรวจคัดกรองวัณโรคในกลุ่มเสี่ยงเทศบาลเมืองนครนายก ด้วยโรงพยาบาลนครนายกได้จัดโครงการคัดกรองวัณโรคในกลุ่มเสี่ยงเทศบาลเมืองนครนายก เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การอนามัยโลกได้กำหนดยุทธศาสตร์ยุติวัณโรค มีเป้าหมายลดอุบัติการณ์วัณโรคให้ต่ำกว่า สิบ ต่อแสนประชากรโลก ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กระทรวงสาธารณสุขได้เห็นชอบแผนยุทธศาสตร์ระดับชาติ ยี่สิบ ปี ด้านสาธารณสุขเพื่อลดอุบัติการณ์ของวัณโรคลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัตราการค้นพบผู้ป่วยวัณโรครายใหม่ในเขตเทศบาลเมืองนครนายก พบผู้ป่วยวัณโรคปอดมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งหากไม่มีการค้นหาเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างรวดเร็ว อาจก่อให้เกิดโรคระบาดของวัณโรคในอนาคตได้ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงที่ต้องได้รับการตรวจคัดกรองวัณโรค ได้แก่ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง และผู้สัมผัสร่วมบ้าน หรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยวัณโรค ดังนั้น เพื่อผลสำเร็จในการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาวัณโรค จึงได้จัดทำโครงการคัดกรองวัณโรคปอดในกลุ่มเสี่ยงเขตเทศบาลเมืองนครนายกขึ้น เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนต่อไป สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน